มาแล้วเลขทดลองออกสอง สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูก็จะนำเรื่องราวของ เลขทดลองออกสองมาฝากคุณผู้ชมนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็กดติดตามนะฮะคำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือนะครับ ใช้นิ้วจิ้มลงไปหายเป็นสีแดงจากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้น แล้วก็กดแชร์แชร์ลงกลุ่มหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks แล้วก็กดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชม เอาละครับ เรื่องราวนะครับแรกนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับเป็น แนวทางนะครับการคำนวณของเลขทดลองออกนะฮะคุณผู้ชม ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมพาไป ดูนะครับผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่ผ่านมานะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ ในส่วนของเลขทดลองออกนะครับแล้วก็อีกสองสำนักนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ผลฉลากนะครับในงวดวันที่สิบหกธันวานะครับตัวนี้นำมา ทบทวนนะครับกันอีกครั้งนะฮะ ว่ามีตัวเลขตัวไหนนะครับที่ออกผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลไปบ้างนะฮะ ผลฉลากนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลละหกล้านบาทนะฮะได้แก่หมายเลข แปดนะครับแล้วก็สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สาม ต่อมานะครับก็จะเป็นรางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลละ สี่พัน บาท มีอยู่ด้วยกันสองรางวัล ครั้งที่หนึ่งได้แก่หมายเลขเก้าหนึ่งสองแล้วก็สี่หนึ่งหนึ่ง ต่อมานะฮะก็จะเป็นรางวัลนะครับเลขท้ายสามตัวรางวัลละ สี่พัน บาท ได้แก่หมายเลขนะครับแปดห้าห้าแล้วก็ห้าเก้าสาม ต่อมานะฮะก็คือเลข ท้ายสองตัวนะครับรางวัลละ สองพัน บาทได้แก่หมายเลขหนึ่งสี่นะฮะผู้ชม แจ้งข่าวนะครับในเดือนพฤศจิกายนธันวาคมนะครับ ผลฉลากนะครับออกสามครั้งด้วยกันนะคุณผู้ชม ในวันที่หนึ่งนะครับแล้วก็สิบหก ธันวาแล้วก็สามสิบธันวานะครับก็จะออกผลฉลากสามครั้งด้วยกันนะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับฉลากดิจิทัลนะครับออนไลน์นะครับก็เริ่ม ทยอยนะครับขายออกเรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชม งวดเมื่อกี้นะครับก็มีคนถูกไปนะครับ มา เก้าสิบหกนะครับล้านด้วยกันนะฮะคุณผู้ชม เอาละครับเราไปคำนวณนะครับวิเคราะห์ พร้อมๆกันไปกันเลยครับ ขออนุญาตนะครับเซตอุปกรณ์สักครู่หนึ่งนะฮะคุณผู้ชม แบบเรียวๆกันไปเลยนะฮะ น่าจะประมาณนี้นะฮะ แนวทางนะฮะเลข ทดลอง ออก สอง แนวทางเลขทดลองออกสองนะครับเป็นการคำนวณนะครับคร่าวๆนะฮะ การคำนวณนะครับได้มีดังนี้นะฮะ รางวัลที่หนึ่งนะครับจากการคำนวณนะครับได้แก่หมายเลข แปด สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สอง ต่อมานะครับก็จะเป็นการคำนวณนะฮะ เลขหน้าสามตัว รางวัลนะครับเลขหน้าสามตัวนะครับก็มีอยู่ด้วยกันนะฮะสองครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับจากการคำนวณก็คือเก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วก็สี่หนึ่งศูนย์ ต่อมานะฮะก็จะเป็นการคำนวณนะครับ รางวัลนะครับเลขท้าย สามตัว มีอยู่ด้วยกันสองครั้งนะฮะ ครั้งที่หนึ่งก็คือ แปด ห้า สี่ ต่อมาครั้งที่สองก็คือห้า เก้า สอง ต่อมานะครับเป็นการคำนวณนะฮะเลข ท้าย สองตัวนะครับรางวัลละ สองพัน บาทนะฮะได้แก่หมายเลข หนึ่ง หนึ่ง สามนะฮะ นี่นะครับ เอาละฮะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับเป็น สำนักต่อมานะฮะคุณผู้ชม สำนักต่อมานะครับก็จะเป็นสำนักของนะครับ พระอาจารย์ชื่อดังนะครับเกี่ยวกับ ฟุตบอลโลกนะฮะคุณผู้ชม ผลฟุตบอลโลกนะครับ ผมนำมานะครับบอกทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ เสมอในเกมนะครับ สามสาม นะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับเสมอในเกม สามสาม นะครับ ชนะลูกโทษนะครับ สี่ต่อสอง นะครับก็จับคู่เลยนะฮะ แล้วก็รวมสกอร์นะฮะเป็น เจ็ดต่อห้านะฮะคุณผู้ชมแล้วก็จับสลับนะครับก็คือตัวนี้นะครับก็เป็นสามสามเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ สองสี่นะครับตัวนี้ก็เป็นห้าเจ็ดนะฮะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ